นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเน็ตก็มีการส่งสารแสดงความยินดีต่อการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะโดยพาไปดูก่อนนิดหนึ่งนะคะว่าเขียนว่าอย่างไรบ้างฮุนมาเน็ตโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเองเมื่อวานระบุว่าขอแสดงความยินดีต่อการได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของไทยและชัยชนะดังกล่าวคือการสะท้อนความมั่นใจอันหนักแน่นต่อความเป็นผู้นำของนายกอนุทินและมั่นใจว่าภายใต้การนำของนายอนุทินประเทศไทยจะประสบความสำเร็จและก้าวหน้ามากขึ้นนะ ฮุนมาเน็ตบอกได้ว่าไทยและกัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านทั้งในทางภูมิศาสตร์และการเป็นสมาชิกอาเซียนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและปรองดองคือความหวังของประชาชนทั้งสองประเทศเขาจึงหวังว่าความมุ่งมั่นที่มีร่วมกันในการสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ดีจะทำให้ประชาชนสองฝ่ายมีความรุ่งเรืองและผาสุก ฮุนมาเน็ตระบุในจดหมายฉบับนี้ด้วยนะคะบอกว่าจิตวิญญาณนี้เขาหวังว่าจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาให้กลับสู่ภาวะปกติ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและเปลี่ยนชายแดนให้เป็นพื้นที่สันติภาพความร่วมมือการพัฒนาและความรุ่งเรืองร่วมกันนะ ก็ ต้องถือว่าเป็นท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากท่าทีของฮุนมาเน็ตในช่วงที่ อดีตนายกแพทองธารดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะซึ่งช่วงนั้นก็เต็มไปด้วยความดุเดือดแต่คนที่ดุเดือดกว่าเนี่ยคือพ่อนะ ฮุนเซน หรือสมเด็จฮุนเซน ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะ ประธานพรรค ซี พี พี ในฐานะประธาน วุฒิสภาของกัมพูชานะจริงๆแล้วเป็นคนเปิดฉาก จนนำมาสู่การปะทะกันทางด้านอาวุธระหว่างไทยกับกัมพูชาหลังจากที่มีบทสนทนากับคุณแพทองธารแล้วก็มีคลิปหลุดออกมานะ หลังจากเปลี่ยนนายกแล้วเนี่ยมาเป็นคุณอนุทินแล้วเนี่ยฮุนเซนว่ายังไงบ้าง ฮุนเซน ยังไม่พูดอะไรเลย ทำแค่แคป รีโพสต์จดหมายของฮุนมาเน็ตนะเรียกได้ว่า เอ่อ สงบปากสงบคำดีกว่านะอันนี้ไม่ใช่คำแรงนะแต่ว่าเป็นการที่ไม่มีท่าทีใดๆออกมา แต่การแชร์ข้อความที่เป็นจดหมายของฮุนมาเน็ตก็แสดงให้เห็นนะคะว่ายุคของอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย กัมพูชา ภายใต้การนำของฮุนมาเน็ตและการควบคุมของฮุนเซนเนี่ยก็คงจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปจาก กัมพูชาที่ขณะนั้น ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ถือเป็นการปรับท่าทีครั้งสำคัญของฝ่ายกัมพูชานะฮะ ไปดูนิดนึงว่าสื่อในกัมพูชาเขาพูดถึงการเปลี่ยนตัวนายกไทยว่ายังไงบ้าง คาแมไทมส์ระบุนะคะบอกว่า คุณอนุทินไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับกัมพูชา ตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยคุณอนุทินก็เพิ่งจะเยือนกัมพูชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตอนนั้นยังไม่หลุดออกจากครม.นะ ตอนนั้น ยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่ แล้วก็ คาแมไทม์ได้ระบุนะคะบอกว่า คือในช่วงของการที่นาย รัฐมนตรีมหาดไทยในขณะนั้นคุณอนุทินไปเยือนกัมพูชาเนี่ยก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะ บทสนทนาที่ดี นะกับทางฝั่งกัมพูชา ประเด็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การ ตั้งคำถามถึงการแต่งตั้ง หรือการเลือกคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ เพราะว่าคุณ ศรีหศักดิ์เนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็อยู่ในแวดวงการเมืองการต่างประเทศมานานมากนะอยู่กระทรวงต่างประเทศมาตั้งแต่สมัยพี่นาวิ่งทำข่าวเมื่อสามสิบปีที่แล้ว แล้วก็เป็นปลัดกระทรวงต่างประเทศไปเป็นทูตหลายประเทศแล้ว ทันทีที่มีชื่อว่ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคุณศรีหศักดิ์ ก็ได้ระบุนะจริงๆแล้วก่อนหน้าเนี่ยมีการพูดถึงว่าจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้เกิดสันติภาพบริเวณชายแดนโดยที่ไทยไม่เสีย แผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะซึ่งคแมไทม์เขาตั้ง คำถามนะบอกว่า น่าสนใจว่าภายใต้การบริหารกระทรวงต่างประเทศของคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วต่อจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ทางทูตไทยกัมพูชาจะถูกแก้ไขและจะเดินต่อไปในทิศทางใด ที่น่าสังเกตเนี่ยคแมไทม์ได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็รายงานอ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของกินเพีย ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ International Relations Institute of Cambodia ที่ไม่เชื่อว่าการตั้งนายกคนใหม่ของไทยจะทำให้เกิดโอกาสอันแท้จริงต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่สันติ เพราะเขาเชื่อว่า นายกอนุทินจะอยู่ในตำแหน่งไม่เกินสี่เดือน ก็ ไม่ต้องเชื่อนะเพราะว่าเขาสัญญาว่าจะอยู่แค่สี่เดือน <laughs> ซึ่ง กิมเพียบอกว่าสี่เดือนเนี่ยมันสั้นเกินไปที่จะมาแก้ปัญหาที่ซับซ้อนอย่างเรื่องไทยกัมพูชาที่ความซับซ้อนเนี่ยมันเกิดจากทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ และความอ่อนไหวทางการเมือง
นายกรัฐมนตรีทุกคน
นะ
จะทำงาน
นี่คือความเห็นของกิมเพีย
ความถูกต้องของกฎหมาย
ผู้อำนวยการ International Relations Institute of Cambodia ที่
และ
ยังไม่
ขอย้ำครับ
ไม่ไม่เอ่
ไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
อเรียกว่า ปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า
ตาม
ภายใต้การนำของนายกอนุทินในช่วง สี่ถึงห้า เดือนจากนี้เนี่ย ประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาจะคลี่คลาย
ทำงานด้วยกลไก
ไปแบบ
ซึ่งกำหนด
ไร้รอยต่อนะฮะ โดยเขามองว่าการเมืองไทยเนี่ย ถูกครอบงำโดยกลุ่มชาตินิยมสุดโต่ง และกลุ่มอนุรักษ์นิยม รวมถึงสถาบันทางการทหารซึ่งทั้งหมดนี้ดำเนินนโยบายเชิงรุกต่อกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็บอกว่านายกคนไหน นี่นี่เริ่มเสี้ยมแล้วเหรอเนี่ย คือ คือเหมือนกับเขาจับแยกระหว่างนายกซึ่งเป็นฝ่ายการเมือง กับฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็ทหาร แล้วก็บวกรวมกับกลุ่มชาตินิยมนะซึ่งไม่จะรวมไปถึงแบบบรรดาอินฟลูเอนเซอร์อะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ยออกจากกัน โดยกิมเพียบอกงี้บอกว่านายกรัฐมนตรีคนไหนที่พยายามประนีประนอมก็จะเสี่ยงถูกมองว่าอ่อนแอ เพราะว่าในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสาธารณชนชาวไทยได้รับอิทธิพลอย่างมากจากวาทกรรมชาตินิยมที่มองว่าการอ่อนข้อต่อกัมพูชาเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้คือเซต โทนแบบนี้ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นกิมเพียมองว่านายกอนุทินมีงานไม่ง่ายนะการจะเอาอารมณ์คนลงเพราะว่าเซตโทนไว้แบบนั้นแล้วนะ ในสังคมไทยวาทกรรมก็คือเสียดินแดนไม่ได้จะอะไรไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าเออ มันยากนะที่จะทำให้มันคลี่คลายเพราะว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าดินแดนไม่ดินแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ทางการเมืองด้วยนะฮะ แล้วเขาบอกว่านายกคนใหม่เนี่ย ถ้าเกิดแสดงอาการอ่อนข้อต่อกัมพูชาก็จะถูก ตั้งข้อครหา คนยอมรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นพลวัตแบบนี้ในสังคมเนี่ย ทำให้เหลือพื้นที่ทางการเมืองน้อยมาก ในการที่จะสานสัมพันธ์กับกัมพูชาอย่างสร้างสรรค์ เอออันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจเนาะ เพราะว่าก่อนที่จะมีการปะทะกันทำแนวชายแดนเนี่ย ต้องบอกว่าพื้นที่การเมืองระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันมากกว่านี้เอางี้ดีกว่า คือจะยังไงก็ตามเรามีประเด็น เอ่อ เขาเรียกอะไรไม่พอใจกันยาวนานพอสมควรนะโดยเฉพาะประเด็นเขาพระวิหาร แล้วก็สถานทูตไทยแต่ว่าก่อนหน้าจะปะทะกันเดือนกรกฎาคมเนี่ยพื้นที่การเมืองสำหรับให้รัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทย ทำงานเนี่ยมันมีมากกว่านี้แต่ตอนนี้มันแคบลงนะ กิมเพียก็เลยบอกว่า ก็น่าสนใจว่าอนุทินเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีจะใช้พื้นที่ที่เหลือน้อยนิดในทางการเมืองเนี่ย maneuver นะหรือว่า พยายาม คลี่คลายสถานการณ์ที่มันเป็นความขัดแย้งที่ซับซ้อนนี้ยังไง นอกจากผู้นำกัมพูชาแล้วก็ยังมีผู้นำอาเซียนคนอื่นที่แสดงความยินดีกับนายกอนุทินนะคะได้แก่อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนโดยอันวาอิบราฮิมได้บอกว่าได้ติดต่อแสดงความยินดีต่อนายอนุทินแล้วก็บอกว่า นายกอนุทินเป็นเพื่อนเก่าด้วย มีการออกคำเชิญคุณอนุทินไปเยือนมาเลเซียในอนาคตอันใกล้เพื่อหารือประเด็นต่างๆด้วยกัน ทั้งความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียแล้วก็จะไปคุยกันเรื่องของกรณีขัดแย้งกับกัมพูชาบริเวณชายแดนด้วยนะ อีกคนที่มีการโพสต์ข้อความแสดงความยินดีผ่านทาง Facebook ก็คือ ลอเรนซ์ วอง นะ ลอเรนซ์ วอง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ก็โพสต์ข้อความบอกว่าไทยกับสิงคโปร์เนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดตั้งแต่เรื่องความร่วมมือด้านกลาโหมเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนและหวังว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับพื้นฐานเหล่านี้ แล้วนายกอนุทินว่าอย่างไรต่อประเด็นความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะฮะ วันนี้ยังไม่พูด ยกคำพูดเมื่อวานเมื่อวานหลังได้รับการโปรดเกล้าจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย คุณอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงสี่เรื่องที่รัฐบาลจะเร่งแก้ปัญหาหนึ่งในนั้นคือความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา อีกสามเรื่องคือปัญหาเศรษฐกิจภัยธรรมชาติแล้วก็ปัญหาภัยสังคม ปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยคุณอนุทินระบุว่าจะเร่งดำเนิน การแก้ไขกรณีพิพาทไทยกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพ เพื่อให้เกิด ความเสียหายหรือลดความสูญเสียของประชาชนทั้งสองฝั่งแต่ จะยึดหลักการที่ไทยจะไม่มีวันเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว นะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเร่ง ค่าชดเชยให้กับผู้ประสบภัย ซึ่งไอ้ไอ้ตรงเนี้ย การไม่เสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเนี่ยตอนนี้มันก็กลายเป็นเป็นโทน ทั้งของสองฝั่งแล้วนะ เอ่อแล้วก็ เวลาปักปันเขตแดนเนี่ย มันก็ปวดหัวเหมือนกันนะ เพราะว่าบางที มันไม่ชัดอะว่าตรงไหนอันนี้อย่ามาด่าพี่นาวไม่รักไม่รักชาตินี้พูดตามลักษณะภูมิประเทศนะ บนสันเขาสันอะไรเนี่ยไอ้ตารางเซนติเมตรเดียวเนี่ยมันน้อยมากเลยนะพื้นที่การเมืองมันจะไม่เหลือเลยนะแต่เอาละเราก็ต้องบอกว่าหลังจากเปลี่ยนนายกแล้วเนี่ย ซุ้มเสียง หรือ เอ่อระดับความตึงเครียดมันลดลงก็หวังว่าจะมีพื้นที่ทางการเมืองให้นายกทั้งสองฝั่งเนี่ยทำงานทางการเมืองได้มากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคมันเป็นเรื่องการเมืองด้วยถ้าพื้นที่การเมืองเหลือน้อยเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้ากันอีกนะฮะ ทีนี้ ใน ในสิ่งที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปนอกเหนือจากจะมีนายกคนใหม่แล้วเนี่ย การทำงานของคนที่เกี่ยวข้องกับชายแดนเขาก็ดำเนินไปนะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับชายแดนเนี่ยจะมีคณะกรรมการหลักๆสามคณะ ก็คือ เจ บี ซี Joint Border Committee นะอันเนี้ยหรือ Joint Border Commission จะเป็นคณะกรรมการปักปันเขตแดนซึ่งตัวเนี้ย ต้องพักต้องเรียกต้องต้องพักการทำงานไปชั่วคราวเพราะว่า มันยังปักปันไม่ได้หรอกในเมื่อสองฝั่งเนี่ยยังยังคงเรียกว่าจ้องตากันอยู่นะต้องให้การเมืองเนี่ยเขาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนคณะกรรมการปักปันเขตแดนถึงจะเริ่มทำงานได้คณะกรรมการปักปันเขตแดนมีทำไมมีขึ้นเพื่อที่จะ หาว่าตรงไหน มันคือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาทางบกยาวกว่าเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตร นะคะภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เราทำกันไว้เนี่ยถ้าตกลงกันได้ปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มกระบวนการขีดเส้นชายแดนซึ่งตอนนี้ยังมีหลายจุดที่ขีดไม่ได้แล้วก็ชะงักเนื่องจากการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นคือ เจ บี ซี นะฮะอีกอันหนึ่งที่ใหญ่กว่านั้นคือมองในแง่นโยบายคือ จี บี ซี General Border Committee นะอันเนี้ยก็คือเป็นคณะกรรมการที่ดูแลภาพรวม ในกิจการชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานะก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็น คนที่อยู่บนยอดพีระมิดมีสภาความมั่นคงแห่งชาติมีอะไรพวกเนี้ยแล้ว จี บี ซี คณะกรรมการที่แบบมีรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะเจอกันพี่นาไม่แน่ใจว่าถี่ขนาดไหนแต่ว่าครั้งหลังสุดที่เจอกันก็คือที่มาเลเซียจำได้ไหมก็คือเป็นประชุมวาระพิเศษเพื่อทำข้อตกลงหยุดยิงด้วยเงื่อนไขสิบสามข้อทีนี้ในระหว่างที่บรรดารัฐมนตรีคือระดับสูงเขายังไม่คุยกันเนี่ยเขาจะต้องมีการทำงานคือเขาไม่ได้หยุดทำงานนะมันจะมีคณะเลขานุการที่จะทำงานในเรื่องของเอ่อ รายละเอียด ดำเนินไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะเอาปมปัญหาเอาเอ่อเรื่องต่างๆมา คุยกัน ไกลเกลี่ยกันก่อนที่จะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีก็คือเวลามีการเจรจาเนี่ยต้องมีคณะทำงานก่อนนะเก็บรายละเอียดไปดูว่าอะไรที่คุยกันได้คุยกันไม่ได้แล้วก็มาขึ้นโต๊ะคุยกันก่อนรอบหนึ่งก่อนที่จะไปถึง ระดับรัฐมนตรีหรือผู้นำนะเพราะถ้าเกิดไปคุยรายละเอียดบนโต๊ะของผู้นำเนี่ยมันมันยาก เพราะฉะนั้นในส่วนของคณะทำงานหรือระดับเลขานุการเนี่ย จี บี ซี เขาประชุมกันวันที่ เจ็ดถึงเก้า นะฮะ เจ็ดถึงเก้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ ประชุมตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เป็นวันที่สองประชุมที่เกาะกงของกัมพูชา แล้วก็สิบกันยายนเนี่ยถึงจะเป็นการประชุมระดับประธาน จี บี ซี ทั้งสองฝ่ายนะเพราะฉะนั้น เอ่อน่าสนใจว่าการประชุม เจ็ดถึงเก้า ในระดับเลขานุการก่อนจะไปถึงวันที่สิบกันยายนในระดับประธานของ จี บี ซี เนี่ย มีวาระอะไรอยู่บนโต๊ะบ้างนะภายใต้การนำของรัฐบาลใหม่ก็คือรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกุล เรื่องแรกนะอันนี้เอามาจากกองบัญชาการกองทัพไทยที่ระบุว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยหารือเรื่องสำคัญสำคัญ นะประมาณ ห้าเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือ จะต้องคุยกันว่าจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดยังไง นะเราสังเกตเห็นว่า คือในทางการเมืองเนี่ยคุณอนุทินยังไงก็ต้องคุยคุณฮุนมาเน็ตใช่ไหมแต่ก่อนจะไปเขาคุยกันเนี่ยมันต้องทำไอ้ตรงเนี้ยก่อนปมปัญหาห้าปมที่ไทยกัมพูชาจะต้องแก้ให้ได้เนี่ย ก่อนที่จะไปตัดสินทางการเมืองเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งเรื่องทุ่นระเบิดนะวันนี้คณะกรรมการ จี บี ซี คุยกันว่าตกลงกัมพูชาจะเอายังไงจะให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหรือเปล่าซึ่งถือเป็นเรื่องมนุษยธรรม ในการประชุมที่ มาเลเซียเนี่ยกัมพูชายังไม่รับอันนี้ นะเดี๋ยวต้องไปดูว่าวันนี้รับหรือยัง อันที่สองคือการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะพวกค้ามนุษย์แล้วก็พวกสแกมเมอร์ อันที่สาม ก็คือเรื่องของการที่มีการปลูกสร้าง สิ่งก่อสร้างรุกล้ำพื้นที่ชายแดน วันนี้ จี บี ซี ในระดับเลขานุการก็ต้องคุยกันนะกรณีแบบหนองจานอะไรพวกเนี้ยเข้ามาตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองแล้วก็ไม่ออกไปแล้วก็ก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้างมาเรื่อยๆอันนี้จะเอายังไงเขาก็คุยกัน แล้วก็หารือกัน ในประเด็นการถอนอาวุธด้วยนะเพราะตอนนี้ที่ตั้งของสองฝั่งเนี่ยอาวุธประจำการ ก็น่าจะมีประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่าปะทะกัน เอ่อแล้วก็ยัง ยังคงไม่ถอนออกจนกว่าจะเห็น ความเขาเรียกอะไร การการตกลงกันได้ทางการเมืองของผู้นำ เพราะฉะนั้น ก็คุยกันว่าจะถอนอาวุธ ยังไงนะ อันที่ห้านะปัญหาที่เราเอ่อ คุยกับกัมพูชาวันนี้ก็คือ fake news และการยั่วยุบนสื่อสังคมออนไลน์ ต้องยอมรับว่ามันเยอะมาก ทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่ง เอ่อเป็นข่าวจริงๆก็มีนะแต่จำนวนมากเนี่ยเป็น fake news เป็นการยั่วยุเป็นการกระพือความเกลียดชัง ซึ่ง การกระทำแบบนี้มันทำให้พื้นที่ทางการเมือง มันเหลือน้อยลง นะอย่าง นักวิเคราะห์กัมพูชาเขาบอกว่าเอาเนี่ยยกระดับอารมณ์ไปถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย มันจะคุยกันได้ยังไงนะ ก็ยังคุยกันได้อยู่แต่ต้องลดพื้นที่ไอ้วาทกรรมยั่วยุลงนะเพื่อให้การเมืองเขาเข้ามา อันนี้ห้าเรื่องที่คุยกัน